8 วิธีนี้ที่จะช่วยลดอาการแหวะนมของทารกช่วงแรกเกิดมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดและก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงอาการที่พบบ่อยเลยโดยเฉพาะในช่วงเด็ก3เดือนแรกเกิดก็คืออาการแหวะนมของลูกนั่นเองค่ะซึ่งการแหวะนมของทารกนะคะเจอได้บ่อยมากๆเลย3เดือนแรกเกิดเกิดจากอะไรคะระบบ ทางเดินอาหารนะคะหรือว่าระบบย่อยอาหารของทารกยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์แล้วก็กล้ามเนื้อหูรูดนะคะระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เนี่ยยังปิดไม่สนิทเมื่อนมที่เป็นของเหลวล้นกระเพาะออกมาก็ทำให้นมไหลย้อนออกมาเกิดอาการแหวะสำลักหรือว่าสำรอกนมนั่นเองค่ะ ซึ่งการรับนมที่มากเกินไปในปริมาณต่อมื้อนะคะหรือว่าให้ลูกกินบ่อยถี่จนเกินไปที่กระเพาะของลูกเล็กนิดเดียวนะก็เกิดการสำลักหรือว่าสำรอกนมออกมาเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ควรที่จะให้นมในปริมาณที่มากจนเกินไปไม่ใช่เด็กแค่1เดือนให้นมทีประมาณ 3-4 ออนขึ้นไปอันนี้เกินไปนะคะหรือว่าบางคนเห็นลูกร้องไห้ทีนึงคิดว่าลูกหิวนมก็จับป้อนนมทุกครั้งยังไม่ถึง1ชั่วโมงเลยอันนี้ก็โอกาสสำลักหรือแหวะนมเนี่ยมีได้สูงมากๆเลยอาการแหวะนมนะคะจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเด็กอายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปนะคะคุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปสำคัญที่สุดเวลาลูกแหวะสำลักสำรอกนมออกมาเนี่ยอย่าให้ไหลเข้าหลอดลมแล้วก็ไหลเข้าปอดเดี๋ยวสำลักเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจอันนี้เป็นเรื่องใหญ่อาจจะปอดอักเสบได้คราวนี้วิธีที่เราจะช่วยลดอาการแหวะนมสำหรับเด็ก3เดือนแรกเกิดนะคะ1คือ คุณแม่จับเรอทุกครั้งหลังกินนมนะอาจจะเรอออกทางปากหรือไม่ก็ผายลมออกทางก้นก็ได้สักประมาณ 5-10 นาทีหลังกินนมทุกครั้ง 2 ก็คือหลังจากลูกทานนมเสร็จนะคะอย่าเพิ่งให้นอนทันทีจับเรออุ้มนั่งสักครู่นึงนะคะสัก 10-15 นาทีขึ้นไป 20 นาทีอย่างเงี้ยค่ะค่อยให้นอนแล้วก็เวลาข้อ3ให้นอนคือให้ลูกนอนตะแคงซ้ายเพื่อนมจะขังอยู่ในกระเพาะของลูกนะคะแล้วก็อันที่4คือให้นมทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะไม่ให้บ่อยเกินไปบางคนคิดว่าลูกหิวให้ทุกครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะนมก็สำลักสำลอกออกมานะคะเพราะว่านมล้นกระเพาะนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่5นะคะก็คือควรที่จะให้นมลูกเนี่ยในท่าหัวสูงเล็กน้อย อย่าให้หัวราบนะเดี๋ยวนมจะสำลักออกมาได้ง่ายไม่ว่าจะป้อนจากนมแม่หรือนมผสมให้หัวสูงประมาณ 30-45 องศาข้อที่6นะคะก็คือ อาจจะใช้ที่นอนกันแหวะเบาะแหวะนมก็ได้หรือหลังกินนมก็นอนหัวสูงเล็กน้อยตะแคงซ้ายนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อเบาะกันแหวะนมก็ได้นะคะข้อที่7คือควรที่จะเลือกจุกนมให้พอดีกับขนาดของทารกนะคะไม่ให้เล็กหรือใหญ่เกินไปถ้าเล็กเกินไปดูดได้ช้าลมเข้าท้องเยอะหรือถ้า จุกนมที่ใหญ่เกินไปกินนมเยอะก็เกิดแก๊สเยอะได้นั่นเองค่ะ และก็ข้อที่8นะคะอาจจะเกิดจากนมผสมบางตัวนะคะที่ ลูกของเรายังมีปัญหาเรื่องของการย่อยนมได้ไม่ดีนะคะนมที่มีแลคโตสนะคะที่ลูกแหวกมาเป็นเม็ดนมหรือลูกของเราไม่ถูกกับนมยี่ห้อนี้ ย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมได้ไม่ดีก็เกิดอาการแหวะสำรอกได้ก็ควรที่จะพบคุณหมอนะคะปรึกษาเรื่องของการเปลี่ยนนมจะดีกว่าค่ะ นี่คือ8วิธีที่แนะนำสำหรับคุณแม่เพื่อป้องกันลูกแหวะนมลองไปทำลองไปปฏิบัติดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะมีแหวะมีสำลักมีสำรอกบ้างนะเพราะเป็นวัยที่พบได้นะคะในช่วง3เดือนแรกเกิดนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดสั่นกระดิ่งกันด้วยแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ